สวัสดีครับ พบกับ chamnan Channel อีกครั้งนะครับ ทำทันทีทำไปพร้อมๆกัน chamnan Channel ครับ วันนี้ก็จะมา พาเพื่อนๆไป ทำต้นเพรมน่านะครับ เพรมน่าไต้หวัน ซึ่งผมมาปลูกมานานแล้วนะครับ สักพักหนึ่ง ตั้งแต่เริ่ม จากคิดว่าจะมาทำบอนไซก็เลย เริ่มต้นจากการปลูกต้นมะขาม การชำเพรมน่า อันนี้ก็จะเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับที่ทำ ตอนแรกก็ซื้อมาประมาณ 50 บาท แล้วก็เอามาปักชำ ก็รอดไม่กี่กิ่งเองนะครับ ก็เนื่องจากความที่เป็นมือใหม่ก็ จะเก่งไปหมดแล้วครับ ช่วงแรกๆ พอได้กิ่งมาแล้วก็ดูจาก YouTube บ้างอะไรบ้างจาก ท่านผู้รู้หลายๆท่านนะครับที่ทำ YouTube ไว้ ก็เอามาทำ ส่วนเราก็มาปักโดยวิธีการ เขาเรียกว่าทำเป็น ขวดสูญญากาศนะครับ ปรากฏว่า เน่าไปเยอะเลยทีเดียว ก็รอดอยู่บ้าง พอหลังจากรอดแล้วเราก็ค่อยๆปลูกแล้วก็ค่อยๆขยาย มาเรื่อยๆนะครับ จาก ซื้อมาแค่ประมาณ 50 บาท ตอนนี้ก็มี เพรมน่าที่เป็นกิ่งเล็กๆน้อยๆค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ก็กิ่งแรกๆที่ปักไว้ก็ตอนนี้ก็เริ่มโตได้ขนาดพอที่จะเอามาลองทำบอนไซ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับว่าต้นที่ทำไว้มัน ที่ว่าใหญ่แล้วมันประมาณไหนขนาดไหน ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของเพรมน่าไต้หวันที่ รอดแล้วก็ปักชำไว้ จริงๆแล้วก็มีกระจัดกระจายอยู่อีกหลายต้นเลยทีเดียวนะครับ ใบก็จะมีทั้งใหญ่ทั้งเล็ก เพรมน่านี่มีข้อดีอยู่อย่าง ริดใบครั้งเดียวก็เล็กแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นที่ว่าจะไปทำกันวันนี้นะครับ ก็จะเอาต้นนี้ไปทำนะครับ กิ่งก้านพวกนี้ก็เดี๋ยวเอาไปปัก เราจะเอาส่วนตรงนี้ครับ ส่วน ที่เป็นลำต้นตรงนี้ เอาไปทำบอนไซแล้วก็ เอามาขุดขึ้นมาดูว่าโครงสร้างรากเขาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ต้นไกลนะครับ ก็ใส่ไว้ใน กระแป๋งนะครับ ตอนนี้รากก็ลง ดินไปเรียบร้อยแล้ว เอาไม่ขึ้นครับ เดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์ก่อนครับ ปรากฏว่าราก ลงดิน ตอนนี้เป้าหมายก็จะทำเป็น bonsai โครงสร้างนะครับ เพราะฉะนั้นกิ่งพวกนี้ก็จะต้องตัดออก ก็ไม่เอาไปทิ้งนะครับ ตัดแล้วก็จะเอาไปปักชำ เพื่อจะได้ต้นไม้ เอาไปใช้งานต่อไปนะครับ หลังจากตัดกิ่งเล็กกิ่งน้อยออกไปแล้วก็มาดู โครงสร้างกันนะครับ ก็รากค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ บอนไซมือใหม่นะครับทำไปพร้อมๆกันนะครับผมก็มือใหม่เหมือนกัน ไม่ได้เชี่ยวชาญ ไม่ได้ชำนาญอะไรนะครับ เพียงแต่เป็นการ แบ่งปันประสบการณ์ การทดลอง
ขายกัน2 กิโล 50 บาท มีเงาะโรงเรียนมีมะนาวแป้นบ้านแพ้ว มะนาวแป้นบ้านแพ้ว2 กิโล 50 บาท มีมะนาวแป้นบ้านแพ้วมีลองกองใต้
ก็ล้างรากเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นรากยุ่งๆเหยิงๆหน่อย เพราะไม่ได้จัดรากไว้ มีรากแขนงเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวก็จะตัดออกบ้าง ส่วนรากใหญ่ ตรงนี้ก็ไขว้กันอยู่เดี๋ยวก็อาจจะต้องตัด ให้แตกใหม่ รากก็เกือบรอบนะครับ เดี๋ยวเราจะ drop รากใหญ่ตรงนี้ ตัดรากใหญ่ออกเลยตรงช่วงนี้นะครับ เพื่อให้เขาแตกแขนงออกมาใหม่ ส่วนด้านหน้าก็จะมีรากตรงนี้อยู่ ตรงนี้จะปล่อยให้ใหญ่ขึ้น ก็ทำตามจินตนาการนะครับที่เราคิด เราดูมาจากผู้รู้นะครับอาจจะถูกบ้างผิดบ้างก็ทดลองไปก่อนนะครับ ผมจะเลาะ รากพวกนี้ออกไปบ้างนะครับ ก็เหลือรากแค่นี้นะครับ คิดว่าหน้านี้จะเป็นหน้าไม้นะครับ กิ่งนี้จะเป็นกิ่งหนึ่ง เดี๋ยวผมตัดตรงนี้ ส่วนกิ่งนี้อยู่ข้างหลัง คิดว่าจะไม่ได้ใช้ ถูกผิดยังไงก็ แนะนำด้วยนะครับ อันนี้เป็นกิ่งสอง อันนี้หรืออันนี้ดี สรุปแล้วผมเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับ เป็นกระถางเล็ก แล้วก็กลับด้านหน้าไม้ใหม่ ให้อยู่ตามทรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ความเป็นไป ของต้นนี้ให้ดูอีกทีนะครับ